สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใจทุกท่านครับผม อันนี้อีกแล้วครับวันอาทิตย์นะครับทีมงานก็พร้อมหน้าพร้อมตากันครับผม มา สามหนุ่มสามมุมเหมือนเดิมครับผมเอานี่สวัสดีครับ
ครับผม
จ่าแหลม
ครับสวัสดีครับ
ครับซ่อมอีกแล้วพะเนียด
ขาดแต่ภาษาสมัยเนี่ย
โอ้ยหาแต่เรื่องเดียวนะครับตอนนี้เขาโสดครับก็ทำนาเนาะ
เยอะ แม่นครับ
ครับอ่า วันนี้มาหมาย อ่า ถือว่าหมายเดิมมันนิสิตเนาะแต่ว่าบางคนรับฝั่งเฉยๆ
แม่นครับ คนละส้นครับ
ครับนิสิตก็ได้ตรงไหนนะวันนั้นแต้มแรก
ของผมก็ นี่นี่ครับผมเกษตรหน่อย
ฮะ เนี่ยต้นกระถินเนี่ย
แม่น แม่นครับ
นี่ตัวนี้
แม่นครับ
โอ้แต้มแรกนะครับนู่นผมก็ได้อยู่ตรงนั้นครับ เจ้าคูยาวๆครับตรงนู้นเลย วันนี้ก็เลยมาอีกเส้นหนึ่งนะครับมาวนมาอีกเส้นหนึ่ง
บ่ฮู้ซ้ำเด้ว่ามันไกลทางเนี่ยครับ
โอ้นึกว่าเป็นป่าแบบหนา
แม่นว่าอยู่เป็นป่าหนาๆก็เลยใส่หน้าครับ
ๆอืม ครับก็ถือว่าบรรยากาศก็ช่วงนี้พายุนะครับพายุเมื่อเช้านี่มืดครึ้มเลย แต่ว่ารู้สึกว่าฝั่งนี้ฝนจะแรงครับดูครับพี่น้องครับน้ำนี่ยัง
เปียก เนืองน่องหมดเลยครับ
เปียกชุ่มอยู่เลยครับถนนก็เปียกๆน่าจะหลงเมื่อคืนนี่แหละผมว่านี่ นะต้องถามอาจารย์แหลมนะอาจารย์แหลมอยู่โซนนี้นะครับ ก็วันนี้มากันสามสี่ต่อเนาะ อาจารย์แหลมสองนะพวกเราคนละ
ห่วย
ต่อ
มีนกบ่ล่ะ
นะ นิสิตเอานกมาไหมล่ะ
ยังว่าอยู่ครับมันคือบ่เงียบ
เปิดดูหน่อยดิไม่ใช่
โอ้ยเอามาอยู่
โอมาอยู่เนาะ
มันบ่ดิ้นเนาะ
เออ มันไม่ดิ้นเลย
เนี่ยครับ
เออเอาเอา
เขาขันกับบ่ขันของเขาแม่นบ่ซั่นครับ
เออ <laughs> เอาเราไปถามเจ้าของสถานที่ที่แล้วเป็นไงวันนี้เรา
มาแถวๆอะไรบุแถวบ้านคุณรู้ว่ามันเก่านี่แหละครับ
ที่เดิมที่เก่าที่เดิมจะเดินไปที่เดิมไหมล่ะ
หมอไปแล้วครับ
<laughs> ตามหากันได้กว้างครับวันนั้นน่ะ
มื่อนี้มื่อนี้
โอ้ เออ
นกเขาอันนั้นอยู่ นกเขาก็ส่งเห่าอยู่ผมบ่เห่า
ครับ มันมีทั้งทั้งแดดทั้งครึ้มครับตอนนี้
เห่า เนี่ยอากาศโอ้
บรรยากาศก็เสี่ยงๆอยู่ครับ
อากาศแบบนี้มันอันตรายเนี่ยอยู่ดิ
อ่า ห้าสิบห้าสิบอยู่ครับต้องมีกระต๊อบไว้
เนี่ย
รองรับพวกเรานะครับนั่นตรงนั้นเห็นอยู่ อ่าก็
ครับ
เดี๋ยวรอดูตอนนี้หูนี่สิทธิ์ก็เหมือนเดิมนะครับผม
อ่า ได้แล้ว
ฟังเสียง
ยังอีกคือเก่าแล้ว
วันนี้เดินเหมือนเดิม
โอ้ยปยังมันแล้วมันนี่
โอ้เขาสายเดินเนาะจะแหลมเนาะเราสู้เขาไม่ได้หรอกเรื่องเดินนี่
ฝนตก ฝนตกไปนี่ได้ขี่ลมอยู่แก่ได้แล้ว
เออ เออ เขาเดินจิ้มเดินจิ้ม เราใส่วางเสร็จปุ๊บก็นอนนะครับนอนอย่างเดียว
นอนแล้วเนี่ยเปียกมาอยู่ไหม
อ่าเปเข้ามาอีก <laughs> เอาโอเคครับ ขออนุญาตหาที่ใส่นกก่อนแล้วกันครับเสียงผมก็ไม่ไหวครับ
ครับครับครับ ครับ
ต้อง <coughs> ขออภัย
ครับ
ไข้แตกครับผมโอ้
แล้วมันเดี๋ยวสิมาไว้ตัวนี้ไหมใส่แว่นตัวดู
โอ้ โอ้เซ็งครับพี่น้องครับ นึกว่า จะได้ตัวแล้วนะครับนก บินออกครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงบินออก อ่ะ แล้วนกแถวนี้ก็กระจายออก อ่ะ จริงเลยครับ โอ้โหเห็นแล้วทีนี้ เรียบร้อยครับ นกป่าตัวนี้อุ้ยคูเนียมาก เอ้ยครับพี่น้องครับสวยเลยครับมันเห็นเต็มๆเลยครับทีนี้ คงจบแล้วครับนกเสียงเล็กตัวนี้ ใครมาตามอีกก็จบข่าว โอ้ย ว่าอยู่ทำไมนกอยู่เข้ากันอยู่ดีๆครับคู่กันอยู่ดีๆทำไม ดีดออกไปเลย ผมก็เลยเดินมาดูนกมันก็ ป่าก็แถวไอ้นกพวกเล็กๆก็ตกใจครับโอ้ย ดูครับ เดียวตัน ขาเหลืองครับ อ่า เซ็งเลยครับ เรียบร้อยครับโอ้ ดูครับ ตัวมารจริงๆนกกำลังนั่นแหละครับคุมกันมากนะครับนกต่อไอ้นกไป ป่าตัวเนี้ยนะครับกับเจ้าสองครับอุ้ยคุมกันอย่างไม้ก็ไม่ค่อยถึงครับเพราะตรงนี้พื้นมัน อ่านั่นลงมาครับมันเป็นเนินลงมานะครับ โอ้โหเจ้านี่มาจากไหนครับนี่ไม่เห็นเลยนะนี่ อยู่ดีๆก็ลงคอนเลยครับไม่งั้นนี่มันเหยียบแล้วครับนกป่า มันวนแล้วครับวนรอบสุดท้ายแล้ว โอ้ ครับเหยียบคอนในด้วยครับ เอามาแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วครับฝน นี่ครับไม่รอดแน่ๆถ้าไม่เอาลงตอนนี้ครับผม <laughs> โอ้วันนี้สามไม้ครับผม ไม้แรกก็ได้เจ้าเอียงไปนะครับไม้ที่สองก็นกเข้ามาสองกุกห้อยครับเสียง เล็กนะครับผมไม่ยอมเข้าครับคันโยนใส่มาไม้นี้ก็ ไม่ยอมเข้าครับนกอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ แถวนี้รู้สึกว่าจะไปยากมีแต่ล้อมรั้วทั้งนั้นเลยนะครับนี่ได้วางต้นกระถินนะครับข้างหน้านี่นะครับ นกก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นแล้วครับ อ่าแล้วโอเคครับขออนุญาตเอานกลงก่อนแล้วกันนะครับผมนะไม่รอดแน่ๆละทีมงาน อยู่จุดไหนบ้างยังไม่โทรเช็คเลยนะครับ <laughs> โอ้ขออนุญาตนกลงครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับโอ้ยโคตรเสียดายเลยครับคอนห้าโมงไม่ได้เล่นครับห้าโมงเย็น ทีมงานก็ เอานก นั่นแล้วนะฝนตกครับ โอ้ทีมงานเหงาหงอยเลยวันนี้ ดูจานแหลมนะครับเหงาวันนี้ นิสิตก็เหงาครับวันนี้เรียบร้อยวันนี้ไม่มีแต้มสักคนครับผม มีผมได้เอี้ยงอ่างตัวเดียวครับ <laughs> อ่าก็เท่านี้แหละนะครับผมเออถ้าไม่เอี้ยงอ่างไม่เหยียบก่อนก็เรียบร้อยครับนก
วันนี้ไปใช้นี่ต้องกันกันพ่อนกอ้างใช้เหนียวนกลงเลย
อ่า ฮะ โอ้ครับ
เอาไว้ครับ
เนาะ
เหมือน
นกอ้างยังไงก่อน
เป็นไงจ่าแหลมก็
เขาอยู่เหยียบครับ
เข้าแต่ไม่เหยียบครับนี่แหละของผมคือมันจะได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีมารมาผจญครับผม อ่าจะเหยียบอยู่แล้วนกป่านะครับ อ่าเห็นแต่บินออกนะครับ ไปดูมันอะไรตกใจอะไรนะครับที่จีไหนได้ครับ <laughs> เอียงอ่างครับ เข้าก่อนครับอ่ะก็คงจะเดินทางครับผมตอนนี้ ฝนตกแล้วนะครับผม อ่ายังไงอาทิตย์นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมไม่มีแต้มเลยผมสำหรับผมนะครับ อ่าจบข่าวเลยวันนี้ อ่าลงรออาทิตย์หน้าอย่างเดียวเลยนะครับผม อ่าไม่เหมือนทีมงานที่นั่งข้างๆแล้วข้างหลังเขาเลิกงานเร็วครับเนี่ยโอ้
ว่าจะได้อยู่ตัวนึงอยู่
อ่าเขา
คำเร็วเหรอครับบ่ไหวยัง
อ่า โอ้ถนนใหม่นะครับ เออ
แล้วนี่คือตกลง
<laughs> ตกแม่นี่จะไม่ไม่ตกนะ
ดังไฟลุกปุบฟ้าก็บอก
เออ นะครับมันตกแล้วนะครับมันนั่นนะครับผมเอาละพี่น้องครับก็ เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องเยอะสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดดิ่งทราบข้อมูลกับใครสำหรับผมกับทีมงานไปก่อนครับจันแหลม
ครับผม
นี่ชีสวัสดีเหนื่อยเดี๋ยวเอาเรื่องเนาะสวัสดี
มีแล้วยังมีคนยังเดียวเลยมัน
เออครับครับ
ไว้ไว้